ครับเดี๋ยวเรามาทำหม้อไฟสไตล์ง่ายบายสรรหาแต่จะแดกนะครับ วัตถุดิบเพิ่มเติมก็มีแค่ไข่ หมูสันในนะครับ เห็ดเข็มทอง ผักกาดขาว แล้วก็ฟักทองครับ จากนั้นก็จะใส่เส้นอะไรก็ได้ครับ แต่ใช้เส้นมาม่านะครับ ครับเมนูง่ายๆเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับระหว่างเตรียมเครื่องเราก็ทำน้ำสต๊อกครับง่ายๆครับตั้งน้ำใส่ขนมก้อนรสต้มยำกุ้งครับ ครับพอเตรียมวัตถุดิบใส่หม้อเสร็จก็ ตั้งไฟครับ แล้วก็จะเอาน้ำสต๊อก ที่เรา ต้มมาสักครู่ใส่ลงไปนะครับ ไม่ยากครับอยากกินผักอะไรอยากกินเนื้อสัตว์อะไรก็ใส่นั้นครับ แล้วก็ต้มครับใส่ลงไปนะครับน้ำสต๊อกแล้วก็ ตั้งไฟต้มครับ ครับพอเริ่มเดือดแล้วก็ ตอกไข่ใส่แล้วก็ใส่เส้นครับอยากกินเส้นอะไรก็ใส่เส้นนั้นนะครับ อันนี้ก็สไตล์สรรหาจะแดกครับ เส้นมาม่าครับง่ายที่สุด เป็นเมนูง่ายๆลองทำตามนะครับ